สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ได้เวลาดูดวงประจำสัปดาห์กันแล้วค่ะ กับช่วงนอโมพยากรณ์ แอดมินจะเปิดไพ่ยิปซีห้าใบนะคะ เป็นการทำนายดวงตามวันเกิด คำทำนายสัปดาห์นี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม ไพ่ใบที่หนึ่งจะทำนายเรื่องทั่วไป ใบที่สองทำนายเรื่องการเงิน ใบที่สามทำนายเรื่องการงานใบที่สี่เรื่องของสุขภาพ และใบที่ห้าทำนายดวงความรักค่ะ ก่อนดูดวงฝากกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ จะเริ่มดูดวงจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ เรื่องทั่วไปจะมีคนมาขอให้ช่วยค่ะ เป็นลักษณะของการขอกู้ยืมเงินนะคะ ช่วยเหลือเรื่องการเงิน และคุณก็จิตใจดีให้การช่วยเหลือ แล้วก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้วยนะคะ ถ้าหากไม่ใช่เป็นเรื่องของการถูกคนอื่นมาขอยืมเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าคุณเองก็อาจจะหาแหล่งกู้ยืมเงินอยู่เช่นกันนะคะ ในเรื่องนี้ ส่วนการเงินเนี่ยก็คือย้ำเลยค่ะ ให้ระวังเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สมัยนี้ซื้อของกันง่ายแค่ปลายนิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนจะช็อปด้วย เพราะว่าจะเสียเงินในสิ่งที่ไม่ควรเสีย และระวังเรื่องของการถูกหลอกลวงเอาไว้ด้วยค่ะ มาดูการงานกันนะคะ ธุรกิจการงานราบรื่นค่ะ จะได้งานหรือว่าธุรกิจใหม่ๆเข้ามาในสายงาน งานมีความเจริญก้าวหน้าค่อนข้างสูงเลยในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้แม้จะมีเรี่ยวแรงกำยำนะคะ ทุ่มเทได้กับทุกเรื่อง แต่คุณก็ต้องระวังเรื่องความเจ็บป่วยแบบกระทันหัน หรือว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดไว้ด้วย ใช้สติทำงานนะคะ มุ่งมั่นแต่อย่าทุ่มเทจนลืมพักผ่อนค่ะ ส่วนดวงความรักนั้นนะคะ คุณมีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามสูงมาก แต่เป็นไปในลักษณะของกามารมณ์มากกว่าความรักนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ยั่งยืนเท่าที่ควร เป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย ประเภทรักง่ายหน่ายเร็วค่ะ ดูดวงเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์กันบ้างค่ะ สำหรับวันจันทร์เรื่องทั่วไปทุกอย่างราบรื่นดีมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยจะได้รับความอบอุ่นเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ภายในครอบครัว เรื่องการเงินคุณมีวินัยทางการเงินดีค่ะ อะไรอะไรก็ดีตามไปด้วย สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายได้ดีนะคะ แล้วก็ด้านธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเป็นไปตามแผนที่วางไว้ช่วงนี้เป็นช่วงก้าวกระโดด มีรายรับเข้ามามากขึ้น แต่ก็ควรลงทุนหรือว่าขยับขยายโดยใช้เหตุผลประกอบด้วย ส่วนเรื่องการงาน หากมีปัญหาเรื่องงานอยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มุ่งมั่นต่อไป เรื่องต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวยๆงามๆเนี่ยจะก้าวหน้าดีมาก สุขภาพเนี่ยไพ่ขึ้นเตือนนะคะ ให้หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพให้มากกว่านี้ แล้วก็ลดความใจร้อนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้จากความรีบร้อนของคุณเอง มาดูดวงความรักนะคะ คนที่คบหากันอยู่ถึงเวลาที่ต้องชัดเจนกับความรักค่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทั้งสองฝ่ายนะคะ อาจจะเป็นจุดหักเหที่ทำให้ดีขึ้นหรือแย่ลง ที่ยังโสดความรักจะเข้ามาแบบรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ครบหมดแล้วนะคะสำหรับดวงเพื่อนๆวันจันทร์ เรามาดูวันอังคารกันค่ะ วันอังคารนะคะ ในเรื่องทั่วไปจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ส่วนมากจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไพ่ใบนี้อาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือว่าสิ้นศรัทธาในคนบางคนได้ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยถือเป็นไพ่แห่งเงินทอง จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีเงินใช้ไม่ขัดสน มีความพึงพอใจกับทรัพย์สินที่ตนมีอยู่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ของวันอังคารนี้ก็อาจจะได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ เรื่องการงานช่วงนี้งานที่ทำอยู่มีภาระหรือว่าความรับผิดชอบให้แบกเพิ่ม แต่คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพโดยรวมแล้วดีเยี่ยมค่ะ เปี่ยมไปด้วยพลังพร้อมลุย ดวงความรักจะมีปัญหากวนใจจากคู่รักหรือคู่ครอง อันเกิดจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ พยายามอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่ หรืออีกในหนึ่งก็คือคนรักอาจจะเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้ ดูแลกันดีๆค่ะ มาดูดวงเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกันต่อนะคะ วันพุธ เรื่องทั่วไปนั้นต้องเผชิญกับความขัดแย้งนะคะ การถกเถียง มีปัญหากับเพื่อนหรือคนรอบตัว ต้องพยายามใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาค่ะ ดวงการเงินมีรายจ่ายไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะอยู่ดีๆ มีคดีความที่ต้องทำให้คุณเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ ส่วนดวงการงานนั้นจะเรื่อยๆ สบายๆ ซึ่งก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นและความรอบคอบอีกสักหน่อยนะคะ อีกในหนึ่งคือคุณกำลังก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆอย่างช้าๆ มาดูสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ก็ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ ระวังเรื่องของระบบน้ำในร่างกาย เช่น เลือดหรือทางเดินปัสสาวะนะคะ ดวงความรักในช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไร ค่อนข้างเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่ก็มั่นคงนะคะ มาถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ เรื่องทั่วไป เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัส ระวังการทะเลาะวิวาทแบบความสัมพันธ์แตกหักกันเลยนะคะ ความหงุดหงิด ความกระวนกระวายใจ ขัดข้องหมองใจกันเองนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยก็ระวังเงินช็อต หาเงินไม่พอใช้ หรืออีกในหนึ่งคือระวังการถูกโกง ถูกหักหลังเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนการงาน ดวงการงานดีนะคะ หาเงินได้ไม่ยากจากงานที่ทำ หาเงินจากความสามารถที่มีล้วนๆเลย งานจ็อบต่างๆ ที่ไม่ใช่พวกงานประจำ จะทำให้ได้เงินมาง่ายๆในช่วงนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็อยู่ในช่วงที่มีบุตรง่าย ใครที่ยังไม่พร้อมในช่วงนี้ให้ระวังดีๆนะคะ ป้องกันดีๆ และถ้าหากเจ็บป่วยอยู่ก็ให้ใช้วิธีการรักษาแบบธรรมชาติบำบัด หันมากินผักผลไม้นะคะ อยู่ในช่วงกินเจพอดีด้วย แล้วก็พักผ่อนเยอะๆ อยู่กับธรรมชาตินะคะ จะช่วยให้หายเร็วขึ้น ดวงความรักนะคะ คนรักคู่ครองจะรักใคร่ปองดองกันดีค่ะ ที่ยังโสดก็อาจจะได้พบรักกับคนสูงวัย ครบหมดแล้วนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัส มาดูวันศุกร์กันบ้างค่ะ ดวงคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องทั่วไป ช่วงนี้ทำอะไรอย่าใจร้อนวู่วามนะคะ ใช้สติมากๆ อย่าเร่งรีบ อย่ารีบร้อนจนเกินไป ส่วนการเงิน การเงินก็เข้าออกๆ ดูแล้วรายจ่ายจะมากกว่า เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับกิเลส กับความอยากต่างๆ หรืออาจจะหมกมุ่นกับการพนันมากในช่วงนี้ ซึ่งไม่เป็นผลดีเลยนะคะ ส่วนดวงเรื่องของการงานค่ะ หากทำธุรกิจก็ให้ระวังการทรยศหักหลัง ซึ่งจะทำให้ธุรกิจมีปัญหาได้ สำหรับงานอื่นๆทั่วไปอาจจะพบปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน จนทำให้อยากจะลาออก ให้อดทนไปก่อนค่ะ พยายามอย่าทำตัวเด่น เพราะว่ามีคนคอยคอมเมนต์อยู่นะคะ มาดูดวงสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพ คุณจะเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้น อาจวางแผนซื้อประกัน หรือว่าเก็บออมเงินเพื่อดูแลสุขภาพในอนาคต เป็นความคิดที่ดีค่ะ เรื่องของความรักบ้างนะคะ คุณผู้หญิงจะเสน่ห์แรงมาก น่าหลงใหลมากในช่วงนี้ จะมีชายมากหน้าหลายตาเข้ามาห้อมล้อม แต่ก็ควรระวังปัญหารักซ้อนด้วย คนที่เข้ามาชอบเราอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ ส่วนคุณผู้ชายเองนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ คุณอาจจะกำลังหลงเสน่ห์ใครบางคนอยู่ในช่วงนี้ค่ะ มาถึงดวงเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์กันบ้างนะคะ วันเสาร์ เรื่องทั่วไปตัดสินใจอะไรในช่วงนี้จะมีเหตุผลมีหลักการ มีความเสมอภาคยุติธรรมควบคุมกำกับอยู่เสมอ เรื่องของการเงิน การเงินจะดีค่ะ จะได้รับเงินตามที่คาดการเอาไว้ รายได้ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนการงานนั้นอาจได้ข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ระวังจะถูกคนใกล้ชิดหลอกลวงให้ความหวังไปวันๆนะคะ เรื่องของสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพ แต่ว่าอาจจะเจอปัญหาประเภทนอนไม่หลับ หรือว่าหลับแล้วไม่สนิท ทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรนะคะ ส่วนคนโสดก็จะได้พบคนที่ดูแลดี จิตใจดีอ่อนโยนในช่วงนี้ค่ะ ครบถ้วนหมดแล้วทั้งเจ็ดวันนะคะ และทั้งหมดนี้เป็นดวงโดยรวมของคนที่เกิดในแต่ละวัน ไม่ใช่ดวงเฉพาะบุคคล ฟังไว้เป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะคะ หากมีข้อเสนอแนะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ